ถ้าความรวยไม่ได้มีหน่วยเป็นบาท ถามว่าเคยคิดกันไหมคะว่าความรวยของคุณ จะมีหน่วยเป็นอะไร เรื่องนี้ทาร่าได้มาจากคอร์สออนไลน์ มันชื่อ Money Amplification ของ My Movie Money Switch Activation System อันเนี้ยเขาบอกไว้ว่าความรวยที่แท้จริงไม่ได้มีหน่วยเป็นบาท ถามว่าทำไมความรวยถึงไม่ได้มีหน่วยเป็นบาท เพราะเราต้องมองแบบนี้ เงินมันก็เป็นแค่สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนถูกปะในความเป็นจริงคือเราไม่ได้อยากได้เงิน เราแค่ต้องการเงินเพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์กับเราจริงๆ ถ้าเงินมันไม่สามารถไปแลกเป็นอะไรได้ เงินก็จะไม่มีค่าเลย ตอนนี้เราเข้าใจตรงกันเนาะ ถามว่าเงินมันเอาไปแลกเป็นอะไรได้บ้าง เอาไปเป็นข้าว ค่าเที่ยว ไวน์มีแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดบ้านให้เรา เป็นเสื้อผ้า เครื่องสำอาง บ้านใหญ่ๆ สวยๆ ประสบการณ์ อาจจะแบบไปนั่งบอลลูน คือเราก็ต้องใช้เงินในการไปแลกกับเขา รถปะเราอยากได้รถคันใหม่ เราต้องใช้เงินไปแลก เราอยากไปยิม เราอยากมีสุขภาพที่ดี เราอยากสวย เราต้องเอามันไปใช้ฮะใช่ไหมเราไหนคนเราจะสวยได้มันก็ต้องใช้เงินถูกปะ เราอยากมีสุขภาพที่ดี คือทุกอย่างอะมันใช้เงิน ทีเนี้ยถามว่าในเมื่อเงิน มันสามารถเป็นอะไรได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นหน่วยวัดที่ดีที่สุดของความรวยอ่ะมันจะไม่ได้เป็นบาทแล้วดิ แต่ถามว่ามันควรจะเป็นอะไร มันก็ขึ้นอยู่กับนิยามความรวยของแต่ละคน อันนี้คือสิ่งที่คอร์ส Money Amplification พยายามที่จะสื่อไว้ ในคอร์สเนี่ยเขาจะมี list core value ของเงินให้ ขออภัยในความรกอันนี้ทาร่าทำไปแล้ว ทีเนี้ยถามว่าอี list เนี่ยมันใช้ยังไง เขาแนะนำแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราต้องตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเงิน เวลาที่เราต้องทำ goal setting เรื่องการเงินให้ตัวเองอะคอร์สเนี่ยเขาแนะนำว่าเราควรที่จะมองข้ามหน่วยที่เป็นดอลลาร์ หน่วยที่มันไม่จริงอะไปเลย ให้เราไปไกลกว่านั้นอะให้เรามองข้ามเงินไปเลย แล้วไปที่จุดจบผลลัพธ์ที่เราอยากได้จากเงินที่เราอยากให้เงินมันไปเอามาให้เราอะจริงๆแล้วเราอยากได้อะไรนะคะ อย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นของทาร่าก็จะมองว่าเงินให้5อันก็คือเงินให้อิสระเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากกินอะไรก็ได้กินเนี่ยคือรวยแล้ว แล้วก็ให้ความสบายใจอะแบบไปไหนมาไหนแบบเราก็แบบรู้ว่าเฮ้ยเรามีเงินเราอุ่นใจไงถ้าเรามีอะไรอ่ะเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้มันจบอย่างเงี้ยมันได้ความสบายใจถ้าเรารู้สึกว่าเงินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จ คือเป็นเหมือนเป็นรางวัลของคนสำเร็จอะถ้าฉันมีเงินก็แปลว่าฉันทำอะไรสักอย่างนึงสำเร็จฉันตัดสินใจอะไรสักอย่างนึงถูกปะถ้าเราเชื่อว่าเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องความสุข ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเงินเยอะๆแล้วเราจะรู้สึกแบบอุ่นใจสบายใจอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงสำหรับทาร่าเงินคือการ contributor คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถทำบุญได้โดยที่ไม่รู้สึกเสียดายอันอย่างเงี้ยคือจะรู้สึกว่าแบบ รวยโคตรรวย ช่วงที่แบบ peak ๆอย่างเงี้ยเราแบบ สามารถบริจาคเงิน ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเขาจะมี monthly subscription เนาะคือสมมติว่าเรา อยากจะไปช่วยเหลือองค์กรไหนเราก็ตั้งไว้เลยว่าให้เขาตัดทุกเดือน เงี้ยเดือนละ20 30 50เหรียญอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วง peak ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ บริจาคไปประมาณ21องค์กร ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกแบบภูมิใจรวยมากตอนที่เราสามารถให้ได้โดยไม่รู้สึกเสียดายอ่ะเนี่ยคือแบบโคตรรวยละคือรู้สึกว่าเรามีพอเรามีเหลือนี่คือความรวยจริงๆของทาร่าเนาะทีนี้ขอแชร์ของสามีบ้างนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าความรวยคือความรู้แน่นอนถ้าใครรู้เยอะคนนั้นอะคือรวยถูกปะคือถ้าอยู่แบบโลกทัศน์คับแคบเกิดมาไม่มีความรู้อะไรใดๆเลยอย่างเงี้ยยูจะมีเงินในบัญชีกี่ล้านมันก็ไม่รวยปะวะมันไม่รู้สึกรวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดของสามีทาร่าเนาะของสามีบอกว่า physical ก็คือการที่มีร่างกายแข็งแรงคือเขาเชื่อว่าคนที่รวยคือคนที่มีสุขภาพดีถ้าเกิดยูสุขภาพไม่ดียูไม่ต้องบอกไม่ต้องเอาเงินในบัญชีมาโชว์เลยจะมีเท่าไหร่ฉันก็ไม่คิดว่าเธอรวยคนที่รวยต้องมีสุขภาพดีคนที่รวยต้องมีความสุขตื่นขึ้นมาคือต้องมีความสุขถ้ายูแบบมีเงินในบัญชีแบบเยอะๆตื่นขึ้นมาแบบชิบหายทำอะไรดีทำยังไงฉันจะมีเงินเพิ่มทำยังไงฉันจะรักษาเงินฉันไว้ได้อย่างเงี้ยคือตัวเลข doesn't matter สามีเชื่อว่าความรวยคือความสงบแล้วก็คนที่รวยจริงๆคือคนที่มีเพื่อนที่จริงใจในชีวิตคือถ้ายูแบบแวดล้อมไปด้วยใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนที่เราไม่สบายใจไม่สามารถเรียกว่าเพื่อนได้เต็มปากอะคือยูจะไม่สามารถรวยได้อะพูดง่ายๆก็จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของ goal setting เขาก็จะ ทำกันประมาณนี้เขาบอกว่าแนะนำให้เราเลือกดูว่าความรวยที่แท้จริงของเรามันคืออะไรแล้วเวลาที่เราทำเป้าทำ vision board ทำ goal setting ทำ planning นอกจากที่เราจะตั้งเป้าหมายเป็นเหรียญเป็นบาทเป็นดอลเป็นรายได้ต่อปีต่อเดือนแล้ว ให้เราใส่คุณค่าที่แท้จริงของเงินพวกนี้ ไปด้วยเดี๋ยวทาร่าก็จะโชว์ตัวอย่างของคุณค่าของเงินที่คอร์สนี้เขาได้แชร์ไว้นะคะไว้ในคลิปนี้ด้วยก็ลองเลือกกันดูนะว่าเรารู้สึกถูกใจกับสิ่งไหนกับประโยคไหนกับคุณค่าไหนของเงินก็หยิบเข้ามาเลือกมาสัก 3-4 อัน แล้วก็เก็บไว้ใน list ให้รู้ว่าอันนี้แหละคือเป้าหมายที่แท้จริงของเราที่มันอยู่เหนืออยู่ไกลแล้วมันจริงมากกว่า ตัวเงินที่เป็นบาทหรือเป็นเหรียญถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ทาร่าฝากกดไลค์เม้นแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ